แม่
ดาว
ดาวกลับมาแล้ว แม่เป็นจั่งใดสำบายดีบ่
สำบายดีอยู่ลูกอีหล่าล่ะเป็นจั่งใด
หนูก็สำบายดีคือกัน เฮ้ย ก่อนหนูสิมาหาแม่ หนูแวะตลาดพร้อมเดะ แม่รู้บ่ว่าหนูไปเฮ็ดหยัง
อีหล่าไปหยังล่ะลูก
โอ๊ยบ้านเราก็ คือเก่าตั่วล่ะเนาะ ซื้ออิหยังไปฝากอีแม่อีพ่อดีน้อนี่
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ยินดีด้วยนะ
หนูไปออกรถให้แม่ ต่อไปแม่ก็สิขับแต่มอเตอร์ไซค์บ่ต้องย่างอีกแล้ว
โอ้ยขอบใจหลายลูก มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมากับอยู่กับเนื้อกับตัวเด้อลูกเด้อมาอยู่เป็นหมู่แม่แล้ว
แต่ว่าหนูมาเทื่อนี้หนูก็บ่รู้เดะว่าสิได้กลับไปอีกตอนใด
ก็แล้วแต่อีหล่าเด้อสิตัดสินใจแม่บ่ว่าแล้วแต่ลูกสิคิด
จ้ะ คันซั้น เดี๋ยวหนูไปเฮ็ดแนวกินให้อีแม่ดีกว่า แม่ท่าอยู่นี่เด้อ
จ้ะ จ้ะ
มาแล้วแม่กับข้าวมาแล้ว เอ้าแม่ อีพ่อไปไส
อีพ่อไปนาลูก ค่ำเลาจั่งสิมาเลาย่างไปอีหล่ามาแต่ทางไกลกินโลดลูกกินท่าเลากินกินกิน
มื้ออื่นเพิ่นก็สิเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาส่งแล้วเดะแม่ ต่อไปนี้พ่อเราก็สิบ่ได้ย่างไปนาแล้ว
ขอบใจอีหล่าหลายๆเด้อลูก บ้านเราบ่แล้งคือเก่าแล้วเดะเพิ่นเฮ็ดคลองชลประทานมา
อ๋อ ดีตั่วล่ะแม่
ปีหนึ่งเฮ็ดนาได้สองเทื่อพู้นเดะลูก เอ้าคือว่า อั่น ทางพู้นติดโควิดกันหลายแท้ลูกโรงงานก็ปิดหลายอีหล่าได้เงินไสส่งแม่
มีอยู่หั้นล่ะแม่
เอ้า อีหล่าจำบ่ได้ติ อีหล่าก็ฝากเงินนำอ้ายชาติมาให้แม่ซุเดือนอยู่เดะ
ฮะ อ้ายชาติ
แม่น
ชาติส่งอิหยังมาวะ
โอ้ งามขึ้นหลายเถอะวะ ใส่เบียร์เอามากินจักขวดสองขวดกันนะ
สิมาเบียเบอร์อีหยัง นี่มีเงินค่ารถกลับบ้านนี่ก็บุญปานใดแล้วบ่ได้ยินข่าวบ่ คนแฮ่งตกงานอยู่ โอ้ยโบนัสน่ะบ่อย่าหวัง
โอ้ยไอ้สิไปฮู้ติ ไอ้ก็เด็กบ้านนอกอยู่บ้านนอกบ้านนาไปฮู้จักข่าวส่งข่าวสารในเมืองโอ้ยฮู้จักดอกข่าวหยัง
นั่นล่ะ ใส่เงินเอาไม่ใส่น้ำดู เศร้าไปเก็บหนี้ใช้บ้านหรือบ่
เอาคือหัวงั้นหยัง
หูก็แล้วกันล่ะ ตาวิเศษนะจ๊ะ
โอ้ยไอ้ก็เศร้าแล้วรู้ตนชาวบ้านเขาเจ้าเพิ่น ซุมื้อนี้ไอ้ก็ ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่กับบ้านอยู่ซ่องเป็นยูทูบบอกยูทูบเบอร์พุ่นล่ะเด็กน้อยป.1 ป.2 ป.3 ป.4พุ่นน่ะฮู้จักฮอดพยาบาลพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
ว้าย
ป๊าดเป็นฮอด YouTube บอกยูทูบเบอร์ ป๊าด คือสิดังเนาะเป็นตะรวยคัก
ว่ามันก็พอตัว สิกลับ เมียไปอีกอยู่ติ
ก็ว่าสิเมื่อนั่นล่ะแต่ว่าก็อยู่นี่จักเดือนหนึงก่อนจั่งสิเมื่อ
โอ้ยอยู่เดือนเดียวกับกลับมาแล้วเทื่อก็บ่อยู่จัก7-8 เดือนจังซี่เนาะ
โอ้ยอยู่โดนปานนั้นมันสิมีเงินใช้เรา
เออเอาสั่นก็ เดินทางปลอดภัยเด้อ ไปซะไปซะอ้ายไปก่อน โอ้ก็ได้มาให้มาหน้าแท้มื้อนี้
โอ้ยก็มาเบิ่งข้าวนาอีแม่นี่ล่ะสิได้เกี่ยวยามใดก่อนสิเมือกรุงเทพ
โอ้คือหน้าขาวเปิ้นๆแก้มนวลอ่องตองบ่แม่นได้น้ำดีทางกรุงเทพบ่เนาะเห็นจมแต่อยากกลับจากกรุงเทพแหม
สิมาน้ำดีอีหยังอยู่หั่นน่ะมีแต่น้ำคงน้ำคลองน้ำค่ำโอ้ยเหม็นก็เหม็นมันสิใสคือน้ำบ้านเฮาล่ะน้ำคลองหมู่นั่น
เหรอ นี่แหละอยู่ทงหน้าว่าได
ได้วะเนื้อกูน่ะ
เอ้มันได้อยู่แล้วเพี้ยนมันได้อยู่แล้ว
ไอ้กูเอาเราเพิ่มนะ
เอาจักขวดล่ะ
เอาเราขาว2 ขวด
เราขวา2 ขวดนะ เออได้เดี๋ยวพ่อกันเดี๋ยวพ่อกันเอา
มา
โอเคโอเค
ฟ้าไปกินหลายๆเหล่านั้นเฮ้ยปานนั้นเราบอกว่าเหล่าขาวเหล่าขาวเลี้ยวเบิ่งแหล่ปื้อๆอยู่
ไอ้มันกับผู้บ่าวบ้านๆ เว้ยถ้าบ่ฟ้าวสิไปส่งอยู่เด้อ
หุ้ยพูนรถไม่จอดอยู่พุ่น ไปเองก็ได้
โอ้ เว้าใหญ่แท้เนาะตั้งแต่มีรถมีล่าเนี่ยเนาะ เอากลับดีๆได้อซั่นน่ะอ้ายไปก่อนมันถ่าแล้วพวกนั้นมันสิตายเลย บ๊ายบาย
ไอ้ชาติ ดาวไปแล้วเด้อ
เฮ็ดได้ได้เนาะ คนมันสิไป เอาหยังมาลังไว้มันก็บ่อยู่ละ
ไอ้ชาติอยู่นี่กะเบิ่งเจ้าของดีๆเด้อ
บ่ต้องห่วงอ้ายดอก ห่วงเจ้าของนั่นน่ะ อ้ายมันลูกผู้ชายอยู่ผู้เดียวได้ โตนะไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ดูแลเจ้าของดีๆทางบ้านอีพ่ออีแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอก เดี๋ยวอ้ายสิดูแลและจัดการในทุกสิ่งทุกอย่างเอง สำบายใจโลด
จั่งใดดาวก็ฝาก แม่กับพ่อแหน่เด้อ
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวอ้ายสิไปซื้อ กับข้าวกับน้ำมาไว้ ดาวสิเดินทางไกลเดี๋ยวมันสิหิวเนาะ
จ้ะ
ถ่ายจะข้าวเด้อ
จ้ะ
เอา ไปใส่วะ โอ้ย เนาะ คนเฮาไอ้เนาะ จักสิฟ้าวไปไส สิล่ำสิล่ากันก็บ่บอกจักหน่อย ของนี่ก็ซื้อมาแล้ว เฮ็ดได้ได้วะ ฟ้าวโพด ฟ้าวโพดเนาะ น้ำใจคนเนาะ เอ้าดาว ว่าไปเฮ็ดงานแล้วบ่
เอา ว่างหันดาวเจ็บท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำมา
แล้วยังได้บาทนี่
ข้าสั่นไอชาติไปส่งดาวได้บ่
ไปส่งไหนมันคืออีท่านรถเขาออกไปตะโดนเหรอ
บ่แม่นไปส่งร้านแนวกินนี่แหม่
ฮะ
ดาวหิวข้าว
ร้านแนวกิน หิวข้าว
มา ไป
เอ้า
มาฝ่ายางหิวข้าวแล้ว
เราบ่ไปเฮ็ดงานแล้วบ่
มาก่อนเร็วๆ
เอ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ดาวเลี้ยงไอ้ชาติเอง ตอบแทนที่ไอ้ชาตินะคอยดูแลพ่อกับแม่ตอนดาวบ่อยู่
เลี้ยงมันนี่เลยอ่ะ เอ้า ดาวเสียเงินมาแต่ไส โบนัสเจ้าของก็บ่ได้นำเขา
โบนัสอยู่โรงงานน่ะดาวคือสิบ่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าดาวคิดว่าดาวมีโบนัสประจำใจแล้วเด้
ว้าย มาแนวนี้ท้อบาทเนี่ย
และดาวอ่ะ ก็สิบ่กลับไปเฮ็ดงานในเมืองแล้วพร้อม
อีหลีบ่นี่ดาว ดาวเฮ็ดตัวอ้ายเด้
บ่ตั๋ว
ดาวฮู้บ่ อ้ายโคตรดีใจเลย
โบนัสประจำปี มีไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะได้โบนัสประจำใจ ที่ฟ้ามอบให้ คืออายคนนี้ อายคือของขวัญชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิ ต้องขอบคุณฟ้าที่ให้ความเมตตาปราณี การมีอ้ายคนนี้ ดีใจก็ถืกรางวัลที่หนึ่ง